วันนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกกับเรื่องราวของการเกษตรนะคะ
ครับ
เมื่อกรมพัฒนาที่ดินได้มีการจัดประชุมวิชาการ การพัฒนาที่ดินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เพื่อตอบสนองนโยบายการดำเนินงานวิจัยและนำเสนอผลงานวิชาการจากหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ได้เทคโนโลยีการจัดการทรัพยากรน้ำ ดิน และก็พืชค่ะ
ครับ
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นะคะ นายอภิชาติจงสกุล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินได้เป็นประธานการเปิดในประชุมวิชาการ การพัฒนาที่ดินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยต่อวิถีชีวิต และความเป็นอยู่อันเป็นผลมาจากพระอัจฉริยภาพด้านน้ำ และตระหนักรู้ของกลุ่มเกษตรกร ให้เห็นถึงแนวทางการใช้ประโยชน์จากน้ำอย่างรู้คุณค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ อีกทั้งยังสร้างขวัญกำลังใจกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำเพื่อป้องกันการแพร่กระจายดินเค็มซึ่งทางด้านของนายอภิชาติจงสกุล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินก็กล่าวว่าการประชุมวิชาการครั้งนี้เพื่อตอบสนองนโยบายการดำเนินงานวิจัยของกรมพัฒนาที่ดิน โดยในงานมีการนำเสนอผลนะคะสำเร็จของวิชาการของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ครับ
และผลสำเร็จงานวิชาการจากหน่วยงานอื่นๆ ครอบคลุมทุกสาขาวิชาการที่เกี่ยวข้อง ทางด้านการอนุรักษ์ดินและก็น้ำ ปรับปรุงบำรุงดิน เทคโนโลยีชีวภาพทางดิน สำรวจวิเคราะห์ วางแผนการใช้ที่ดินและเทคโนโลยีสารสนเทศวิทยาศาสตร์ และสิ่งแวดล้อม และสาขาเศรษฐสังคมและประเมินผล ก็นับได้ว่าเป็นการรวบรวมผลงานวิชาการที่เป็นประโยชน์ และมีคุณค่าต่อการพัฒนาการเกษตรกรของไทย เพื่อแก้ปัญหาทางด้านการเกษตร เป็นการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนในด้านปัจจัยการผลิต และมีความยั่งยืนทางการเกษตรค่ะทั้งในเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำ การปรับปรุงดิน และที่สำคัญก็คือให้เกษตรมีการใช้ดินอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ
ครับ
ทั้งนี้อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินก็ย้ำว่าขอให้ผู้ร่วมการประชุมในครั้งนี้ได้ถ่ายทอดผลสำเร็จสู่เกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเห็นผลชัดเจน รวมทั้งขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เร่งรณรงค์ให้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการประชุมวิชาการการพัฒนาที่ดินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะได้องค์ความรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆในการจัดการทรัพยากรดินน้ำและก็พืชในพื้นที่ที่มีปัญหาทางการเกษตร
ครับ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตคุณภาพและผลผลิตทางการเกษตร โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืมใช่ก็บ้านเราเมืองเราเนาะก็ถือว่าเป็นประเทศเกษตรกรรม
ใช่ค่ะ
ถ้าดินดีน้ำดีเนี่ยมันก็ส่งผลต่อประชากรส่วนใหญ่ของประเทศที่เขาจะทำมาหากินได้แบบอ่า
ถูกต้อง
มีเงินมีทองใช้อ่ะเนาะไม่ขาดแคลนกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ แต่ว่าบางทีเกษตรกรบางส่วนก็อาจจะยังขาดความรู้
อืมใช่ครับ
ความเข้าใจแล้วก็ทุกวันนี้ก็มีอะไรที่มีนวัตกรรมมีอะไรคือพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการไปเสริมสร้างความรู้ใหม่ๆนะ จะได้นำไปปรับใช้ในอาชีพของตัวเองนะคะ
ใช่ใช่
บ้านเราก็ถือเป็นอู่น้ำอู่ข้าวนะพี่รักนะ
ใช่ครับใช่ใช่ก็
อ่าค่ะ
สสมัยก่อนเนี่ยก็คือเกษตรกรเขาน่าจะทำตามวิถีชีวิตเดิมๆเนาะที่พ่อแม่สั่งสอนมายังไงก็ทำแบบเดิมๆแต่สมัยนี้มันอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปละ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เทคโนโลยีด้วย
อืม
อืมความก้าวหน้าของโลกที่เปลี่ยนไปหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
อ่าถ้ามีการเรียนรู้แล้วเอามานำมาใช้ได้เนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มผลผลิตให้ได้เยอะขึ้น
ถูกต้องแล้วนะคะ รวมถึงเป็นแรงขับเคลื่อนด้านการเกษตรนะเพื่อที่จะต้อนรับ
อืม
เอ อีซี
อืม
ด้วยนะคะอืม
นะใช่ครับอืมถ้าทำให้ประเทศของเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเขตนี้ได้คงดีนะคุณปุ๋ย
ใช่แล้วละค่ะ
อืม